วันนี้เราลองมาดูตะบองเพชรที่แม่กิ่งปลูกไว้นะคะ ว่ามันจะเติบโตไปได้แค่ไหน วันนี้ยังต้นแค่นี้อยู่นะ แต่รอดูต่อไปนะคะว่าต่อไป จะโตขนาดไหน แม่มีหลายต้นนะคะ นางคุ้มก็มีค่ะ นางคุ้มแม่ก็งามนะคะ
แจ้งความครับที่สภ.หนองแคแล้วนะฮะซึ่งทางพนักงานสอบสวนครับเตรียมเรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ข้อมูลในเร็ววันนี้ครับ รายงานข่าวก็แจ้งมานะบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับทางนายกอบตกับปลัดอบตเนี่ยสองสองคนนี้ก็คือระหว่างคนที่ตำบลหมาเนี่ยนะฮะมีปัญหากันมาก่อนแล้วนะครับเนื่องจากปลัดอบตหญิงคนนี้ครับเคยส่งเรื่องการทุจริตงบประมูลโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลให้กับทางอบตมาตรวจสอบ จนทำให้นายกอบตคนนี้คือในพักถูกตรวจสอบนะฮะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะอยู่ระหว่างการแก้ข้อกล่าวหา